ฟังท่านลัดดา แซ่ลี้ โฆษกประกันสังคม สัมภาษณ์วันนี้ 20 สิงหาคม ติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ
2 เดือนไหมเพราะ
อ่าครับ
10 จังหวัดกับ3จังหวัดหลังเนี่ยปิดมา2เดือนแล้วแต่16จังหวัดเพิ่งปิดเดือนนี้
ครับ
นะคะก็มีแนวนโยบายของท่านรัฐมนตรีท่านบอกว่าอยากจะขอให้2เดือนเพราะท่านหยุดมา2เดือนแล้วค่ะ
โอ้ยน่ารักมากเลย
สำหรับลูกจ้างนะคะสำหรับผู้ประกันตนนะคะ
ครับ ครับก็คือตอนนี้รอประกาศก่อนนะฮะใช่ไหมฮะ
ค่ะรอท่าน
คือท่านมีนโยบายนะครับที่จะช่วย
รอ ค่ะค่ะรอมติค่ะ
เยี่ยม ครับ งั้นอีกท่านหนึ่งถามว่าเขาเช็คสถานะวันที่16ว่าได้รับสิทธิ์แต่พอผ่านมาเช็คอีกทีวันที่18สถานะขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์อย่างนี้จะทำยังไง
อาจจะมีคืออย่างนี้ค่ะ ผู้ประกันตนที่ไม่อยู่ในจังหวัดสีแดง
ครับ
นะคะไม่จังหวัดในสีแดงเข้มแต่เป็นผู้ประกันตนที่สมัครและจ่ายเงินผ่านตู้บุญเติม
ครับ
ตู้บุญเติมเนี่ยจ่ายที่ไหนก็แล้วแต่ทั่วประเทศจะขึ้นรหัส100ก็คืออยู่ในกรุงเทพ
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยดักกลุ่มนี้ไว้ก่อนว่าเอ๊ะไม่ใช่กลุ่มที่เป็น ไม่ใช่กลุ่มสีแดงเข้ม29จังหวัดก็เลยเราต้องคัดกรองออกไปก่อนกลุ่มนี้
ครับ ครับ
แล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีก็ให้ทางตู้บุญเติมแยกมาว่าเป็นจังหวัดไหนจังหวัดไหนเราถึงจะเริ่มจ่ายใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ตัวเขาไม่ต้องทำอะไรถูกไหมฮะรอให้ทางระบบของตู้บุญเติมจัดการ
ตัว ไม่ต้องทำค่ะแต่ถ้าท่านบอกว่าท่านอยู่ในจังหวัดสีแดงแล้วโดนตัดไปเนี่ยอันนั้นมาทบทวนได้ค่ะหลังวันที่เดี๋ยวเราจะให้ทบทวนเดือนกันยานะคะ
โอเค ครับครับ เดือนกันยาให้ทบทวนสิทธิ์
ตั้งแต่15 กันยาค่ะเพราะเราจะจ่ายเงินเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง31ธันวาค่ะ
นะครับ โอเค ดังนั้นท่านผู้ประกันตนนะครับท่านผู้มีสิทธิ์นะครับได้รับการเยียวยาก็อย่างที่ท่านรัตดาได้เรียนนะครับถ้าท่านตกสำรวจหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับท่านยังมีสิทธิ์นะตามเงื่อนไขนะแต่ต้องไปดูก่อนว่าสิทธิ์ของท่านนั้นนะครับเข้าเงื่อนไขของประกันสังคมหรือไม่นะครับ ก็จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ คราวนี้มีเรื่องอื่นๆนะครับ